Good morning ครับเพื่อนๆเช้าวันอาทิตย์ที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ยามเช้านะครับ วันนี้ค่อนข้างสายใช่ไหมครับ แล้วก็ผิดแปลกจากทุกวัน จริงๆวันนี้อย่างที่บอกเพื่อนๆว่าวันนี้จริงๆผมมีงานปั่นจักรยาน นะฮะ one day trip นนทบุรีนะครับ สตาร์ทที่วัดเสา ที่อบต.เสาธงหินนะครับ แต่ว่าเมื่อคืนท้องเสีย โอ้โห ถ่ายท้องทั้งคืนเลยครับ เช้านี้ก็กะจะลุกไม่ไหวแล้วครับนะครับ
ท้องเสียครับเลยไม่ได้ไปงานปั่นจักรยานเลยมาใส่บาตรหลวงพี่แทนครับ
แต่ยูจีครับ เลียหน้าเลียตา ป้าป้าป้าต้องลุกต้องลุก โอเค ก็เตรียมของมาใส่บาตรวันนี้ ก็เลยมาใส่บาตรกับคุณย่าที่หน้าหมู่บ้านนะครับ ก็หากใครไม่สามารถใส่บาตรยามเช้าได้นะครับ ก็สามารถร่วมตั้งจิตอนุโมทนาสาธุบุญนะครับ แล้วเดี๋ยวมาร่วมรับพรพระยามเช้ากันเช่นเคยนะครับ เลยไม่ได้ไปงานปั่นจักรยานที่ อบต.บางเสาธงนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ อยู่เป็นเพื่อนใจกันไปนะครับ แล้วเดี๋ยวมาร่วมรับพรพระยามเช้ากันนะครับ
นิมนต์ครับพี่ต้อม
เพื่อสิริมงคลที่ดีนะครับ
ผมด้วยครับ
ก็
ท้องเสียครับไปงานปั่นกลัวปั่นไม่ไหวเลยบอกมาใส่บาตรแทน
มาร่วมตั้งจิตอนุโมทนาสาธุบุญนะครับเรามาร่วมรับพรพระยามเช้ากันนะครับ เชิญครับ
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพะลัง
สาธุครับ ครับ อนุโมทนาบุญให้คุณย่าครับ เกือบไม่ทันนะ ผมท้องเสีย ผมไปไม่ไหว เกือบห้าสิบโล เดี๋ยวไปแล้วไปเป็นภาระคนอื่นเขายุ่ง เอ้า ตอนนี้แข่งเรือไหน อ๋อ เหรอ อ่ะ เดี๋ยวตามไป เดี๋ยวตาม ครับ ก็อนุโมทนาบุญกับคุณย่าด้วยนะครับ นะฮะ เดี๋ยววันที่ ยี่สิบเอ็ด คุณย่าก็ไปอุบลแล้วเนาะ เสาร์อาทิตย์หน้าคงไม่ได้เจอคุณย่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเจอที่สิ้นเดือนนะครับ ก็อนุโมทนาบุญกับพี่เปียกพี่หนุ่มพี่ต้อมด้วยนะครับ เป็นลูกศิษย์พระในวันนี้นะครับ นะฮะ จากนั้นตามไปทักทาย เอฟ ซี เราเช่นเคยนะฮะ อายุที่คุณแม่ผมเลยนะครับ สวัสดีครับนะครับ ก็ร่วมอนุโมทนาสาธุบุญกับ คุณยายท่านนี้ด้วยนะครับ นะฮะ
จ้า แผ่แผ่บุญให้สวัสดีครับแผ่บุญด้วยกันลูก ทุกคน
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพะลัง
ก็อนุโมทนาบุญกับคุณยายด้วยนะครับ อายุเท่าคุณแม่ผมเลยนะครับ แล้วก็ตามพี่ต้อมพี่หนุ่มนะครับ แล้วก็ เปียกนะครับ วันนี้โบ๊ทโบ๊ทหมาวัดไม่ได้เดินมานะครับ นะฮะ มีตัวอื่นมาแทนน่าจะเป็นแตงไทยหรือเปล่า <laughs> นะฮะ ก็เล่นกับยูจิกันไปนะครับ แล้วก็ไปอนุโมทนาบุญกับคุณตาท่านนี้ด้วยนะครับ เจ้าของน้องไมโลนะครับ เนี่ยฮะ มารอใส่บาตรเช่นเคยนะครับ อนุโมทนาบุญด้วยครับคุณตาสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะครับ เนี่ยน้องไมโล
ครับสวัสดี
สุนัขแถวนี้นี่รับฟังพระสวดทุกวันเลยนะให้พร
ไม่รู้
หมามีบุญจริงๆแถวนี้
อะไรบ้างเนี่ย
อาภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลัง
สาธุ
ผมก็ขอส่งพระเพียงเท่านี้นะครับผมและยูจิก็ขอส่งพระเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็บ๊ายบายพี่เปียกพี่ หนุ่มพี่ต้อมด้วยนะครับนะฮะแล้วเดี๋ยวเราไปดู บรรยากาศการแข่งเรือดีกว่านะครับออดักนะครับ
ครับ
ออดักสี่สิบกิโลเมตรนะครับกับพายเรืออีกสิบแปดกิโลนะครับ
สวัสดีน้องเดียว เออของเพื่อนอีกแล้ว
ไปดูกันที่วัดไซมาใต้นะฮะท่าเรือวันนี้มีงานนะครับระหว่างทางผ่านมาเจอพุดดิ้งเดซี่นะครับนี่ครับของพี่นะฮะ
ไปไหน จ้ะ นะทักทายกันหน่อยเว้ย
ก็ ปั่นออกกำลังกาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พาน้องเที่ยวเช้านะครับเจอกันประจำนะครับ
ปล่อยไป คันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ปล่อยให้
รถมันรถมันง่วงนอนรถมันท้องเสียมันเจ้าของมั้งผมก็ปวดท้อง
ยูจิเขาคุยภาษาหมาๆกันแล้วกันนะครับ นี่เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับนะ จักรยาน Bike for Health นะครับจักรยานเพื่อสุขภาพนะครับ การหวงด้วยนะครับตัวผู้จะหวงขู่หน่อยนะครับหวงหมดขนาดตัวเมียด้วยกันคุยกันยังไม่ยอมว่าหวงนิดหน่อยนะฮะ
โอ้ย มีการห่วงด้วย
อ่ะให้คุยกันภาษาหมาๆไปครับดูกันเพลินๆนะครับนี่ครับ
โอ้ลูกเอ้ย โอเคครับ
สวยเชียวนะฮะ
หวงหวงหวง
ยูจิเล่นกับหมาไม่ค่อยเป็นครับปกติเขาจะเล่นกับนกแก้วที่บ้านนะครับเลยคิดว่าตัวเองไม่ใช่หมาหนูเป็นนก
เออหน้าตาสามตัวเออหน้า
เล่นกับหมาไม่ค่อยเป็นครับเหมือน
เอาไป
introvert นิดหน่อยนะครับ
ไม่สนใจเพื่อนเหรอ
ไม่ว่ากันนะครับแต่ก็ไม่ดุไม่อะไรนะครับ
เขาขาไม่สนใจเพื่อนไม่สนใจเพื่อนดู
ก็เดี๋ยว ทักทายกันเสร็จหอมปากหอมคอนะครับ
เล่นแต่นกอย่างเดียว อ่ะเล่นแต่นกโอเคครับแข็งแรงแข็งแรงครับ
ก็บ๊ายบายกับ พี่ชายพี่สาวนะครับปั่นปลอดภัยนะครับ
อ่าบ๊ายบายครับ
นะฮะ แจกกันชั่วคราวนะครับ
แล้ว
แล้วก็ไปดูบรรยากาศยามเช้านะครับที่วัดไซมาใต้เป็นไงครับวันนี้จอดรถกันเพียบเลยนะครับเพราะว่ามีเรือมาปั่นกันก็หลายลำครับเกือบสี่สิบลำได้มั้งครับนะหรือสี่สิบกว่าผมจำตัวเลขไม่ได้นะครับ
สวัสดีครับคนสวย
นะฮะ ก็ดูบรรยากาศโดยรวมนะครับนักพายนะฮะทั้งชาวไทยและก็มีต่างชาติมาร่วมแจมด้วยนะครับบรรยากาศ
สวัสดีครับ โอ้โห
พายเรือออดัก
สวัสดีครับ
สี่สิบกิโลนะครับไป
มาละ โอ้สวัสดีครับคนสวยครับไอ้หน้าคุ้นๆนะเนี่ย
ที่ระยะสี่สิบกิโลนี่ไป ที่เกาะเกร็ดนะครับ แต่ถ้าระยะสี่สิบกิโลไปเกาะเกร็ดกลับมาแล้วยังต้องไปปั่นที่คลองอ้อมนนท์อีกนะครับอันนี้ก็เจอ
หน้าคุ้นๆนะเนี่ยคนเนี้ย
เอฟ ซี นะครับพี่กะปินะครับปกติพี่กะปิก็จะปั่นจักรยานแล้วก็พายเรือด้วยนะครับเจอกันประจำครับนะฮะเห็นคนสวยแล้วสดชื่นนะครับนี่พี่กะปินะฮะ ทักทายกันไปนะครับ เห็นคนสวยแล้วสดชื่นจริงๆครับอยากถ่ายรูปจากแหมจะเอาจักรยานมาแลกเรือสักลำดีกว่า <laughs> ท้องผมไม่ค่อยดีครับแหมวันนี้เหงื่อท่วมทั้งตัวเลยคือปวดท้องขืนไปปั่น นนทบุรีวันทริปนี้สงสัยจะไม่รอดครับ
ยังไม่ได้อาบน้ำวันนี้จะเหม็นหน่อยนึง
เลยทาง
ยังไม่ทันเช็ดปากไงผมสลบไปก่อน
นนท์ปั่นอันนี้ก็สี่สิบหกกิโลถ้าจะไม่รอดนะฮะ ไม่ได้หนีทับนะพี่แต่มันไม่ไหวจริงๆนะฮะ ฮะนี่ก็บรรยากาศยามเช้านะครับพี่ผู้หญิงคนนี้ก็เจอกันประจำครับพายบอร์ดนะครับขี่พายบอร์ดนะครับ เนี่ยก็ เริ่มเตรียมตัวแล้วฮะเพราะเดี๋ยวเจ็ดโมงนี้ก็จะปล่อยตัวแล้วนะครับปล่อยตัวทั้งระยะสี่สิบกิโลแล้วก็สิบแปดกิโลเป็นพายท่องเที่ยวนะครับให้ยืนถ่ายรูปได้ครับไม่ดื้อครับยูจิไม่ดื้อนะครับพี่วันนี้พายบอร์ดพายบอร์ดนะครับมีพี่กะปิครับ
เห็นเสร็จแล้วสดชื่นครับนี่ แต่คนนี้แหละ ไปนะเรือ
นะฮะ
เลยครับ
ดูกันขำๆติดแน่ไปอยู่พี่กะปิเลยไหม
ไปใช่ไหมเรืออ้าวไปลำไหนลูกเลือกเลือกเลือก
อ่าเรียก
ฝากไปด้วยครับฝากไปด้วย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 
วันนี้ไม่พร้อมผมไม่พร้อมจริงๆนะผมพร้อมนี่เดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวจัดทุกปีครับนะฮะสี่สิบ
แล้วเขาไม่กลัวใช่ไหมลงน้ำ
สี่สิบกิโล
ไม่รู้ยังไม่
นนทบุรีนะครับออดักนะฮะเดี๋ยว ปีหน้าแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเช่าเรือพายเดี๋ยวขอซ้อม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 แขนแรงแรงแขนก่อนนะครับ นี่ครับดูบรรยากาศโดยรวมยามเช้าตอนนี้ยังไม่ปล่อยตัวนะครับก็เป็นการเตรียมตัวเตรียมตัวนะครับเตรียมเรือเตรียมทั้งพายนะครับพายก็มีทั้งพายสำเร็จรูปพายประกอบนะครับ แล้วแน่นอนครับกีฬาทุกประเภทนะครับความปลอดภัยต้องมาก่อนนะครับนะฮะชูชีพต้องมีนะครับ safety ต้องมีนะครับ และปั่นกันพายกันเป็นทีมอย่างนี้ดีครับช่วยเหลือกันได้นะครับ ก็ขอให้พายปลอดภัยปลอดภัยนะครับ เนี่ยพรหลวงพ่อใหญ่วัดไซมาใต้อย่าเจ็บอย่าจนรวยๆนะครับนะฮะ แล้วก็แน่นอนครับนี่ครับเริ่มเอาเรือลงน้ำกันแล้วนะครับพอเดี๋ยวอีกสักครู่นะเวลามุมซ้ายล่างนะฮะตอนนี้มันก็เหลืออีกประมาณ เท่าไหร่อ่ะอีกไม่ถึงสิบนาทีนะครับเพราะว่าตอนอ๋อไม่ใช่ตอนนี้เพิ่งจะหกโมงยังไม่ครึ่งใช่ไหมครับเนี่ยระยะก็จะมีสี่สิบกิโลเจ้าพระยานะครับแล้วก็ Explorer นะครับพวก พายพายท่องเที่ยวอีกสิบแปดกิโลนะครับก็เริ่มลงทะเบียนนะครับ แล้วก็มี บรรยากาศอาหารนะครับชวนผมทานผมทานไม่ไหวสวัสดีครับพี่ชายนะฮะติดพี่กะปิเลยนะยูจิไม่ดื้อไม่ดื้อไม่ดื้อไปไหม เอายูจิฝากไปไหม <laughs> นะฮะนี่ก็บรรยากาศยามเช้านะครับเห็นไหมมีทั้งชาวไทยชาวต่างชาติมาแจมด้วยนะครับนะ ฮะ ก็ ไม่มีเรือนี่มาเช่าได้นะครับเพราะมีพี่คนเขาก็ นะหาให้ครับนะ ก็
เซเลบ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 เขาเป็นเซเลบ
ได้เลยนะครับไปเลยไหมยูจิ <laughs> ลงเรือลงเรือ
เขาเป็นเซเลบ
จะฝากไปก็เกรงใจนะครับ <laughs> เกรงใจเดี๋ยวแม่ยูจิโวยครับ
โอเค ทีนี้ก็ต้นๆเนี่ยจะมี
แน่นอนครับ
คงจะต้อง
กีฬาทุกประเภทนะครับความปลอดภัยต้องมาก่อนนะครับอันนี้ก็
น่าจะเป็นเรื่องของ
พอดีเสียงไมค์พี่เขาอาจจะไม่ได้ชัดผมไม่ได้เจาะใกล้ๆนะครับเขาก็จะแนะนำว่า
ถ่ายกับเซเลบ
จะพายเรือต้องอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวาระวังจับระวังคลื่นกระแสน้ำยังไงนะครับ
สดชื่น
นะครับ
ก็
นะ
ผมว่าการแนะนำการแนะนำได้อย่างมันจะมีโต๊ะ
ก็ขอบคุณพี่เขามากๆนะครับเดี๋ยวอีกหน่อยผมร่วมแจมด้วยครับปีหน้าครับ
หรือมีเรือที่จอด นะครับ
เรือหลายลำเลยนะครับเนี่ยแนะนำหมดเลยนะจะพายซ้ายพายขวานะครับ
วัตถุ ที่เขาขวาง อยู่ ถูก
พอดีเสียงมันจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ
นะครับ
ก็ผมไม่ได้ไมค์จ่อนะครับ
เป็นที่ได้ นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ค่อย
แล้วก็ ลองฟังดูนะครับ
สไลด์ออกมานะครับ ถ้ากลัวน้ำอย่าพายตัวนอก นะครับถ้าพายกลัวน้ำอย่าพายตัวนอกเพราะน้ำข้างนอกจะแรงกว่าตัวข้างใน นะครับแต่ทีนี้ก็วันนี้
ตอนนี้ก็ เหลืออีกประมาณครึ่งชั่วโมงไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับก็จะเตรียมปล่อยตัวนะครับเพราะว่าปล่อยตัวเจ็ดโมงนะครับนี่ก็เตรียมความพร้อมนะครับเหล่าฝีพายนะครับก็มีทั้งชาวไทยชาวต่างชาตินะครับ นะฮะนี่ฮะชูชีพ safety นะครับมีครบมีติดเบอร์นะฮะผู้ ผู้เข้าร่วมแข่งขันมีครบนะครับ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับ น้องหมานี่หมาวัดนะครับตามกลิ่นยูจิมานะครับ <laughs> จะลงด้วยไหม รู้สึกจะชื่อเจ้าหลงมั้ง
คือ
นะฮะ
สังเกตว่าผมจะไม่งอ
นะ ก็สวยๆงามๆทั้งนั้นนะครับ
งอนิดเดียว งอนิดเดียว งอนิดเดียว
บรรยากาศเช้านะครับ
ทีนี้ งอตัวใหญ่ งอจริงๆเลยนะครับสัญชาตญาณมันจะทำงานตลอดก็คือ
มีทั้งรถ พยาบาลแล้วก็เรือพยาบาลมาเตรียมตัวนะครับหน้าตามมาอีกแล้วพุดดิ้งเดซี่นะครับสวัสดีครับพี่สาวครับนะฮะ ก็มาเที่ยวกันนี่ฮะเห็นไหมพอมีกลิ่นยูจิปุ๊บนี่ติดเจ้าหลงนี่ติดพี่กะปีเลยกลิ่นยูจิติดนี่ติดหนึบเลยฮะ <laughs> นี่ครับ แสงแรกกำลังขึ้นนะครับวันนี้ไม่ร้อนด้วยครับโชคดีนะครับแล้วฝนไม่ตกด้วยนะครับนะ นะฮะนี่ก็เป็นนักกีฬานะครับ นะนักกีฬาออดักนะครับ สี่ร้อยนะฮะสี่ร้อยเอ้ยไม่ใช่สี่สิบกิโลครับ <laughs> ถ้าเป็นจักรยานนี่สี่ร้อยโลเรือสี่สิบกิโลนะครับ ปั่นกันเป็นชั่วโมงครับนะครับเนี่ยครับนี่ก็เริ่ม warm up แล้วนะครับบางคนก็เริ่ม warm up นะครับ คัดท้ายเข้ามานะครับกระแสน้ำวันนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับไม่ได้แรงมากนะครับแล้วก็ อากาศดีครับวันนี้ นี่ครับพายใหม่เพิ่งประกอบพายนะครับทดลองพายนะเทคนิคการ วาดพายต่างๆนะครับ อันนี้ก็เริ่มเอาจากเอาเรือลงน้ำแล้วนะครับเพราะเดี๋ยวมีการปล่อยตัวแล้วนะครับ นะครับ ตรงนี้ก็เป็นท่าน้ำวัดไซมาใต้นะครับปีหน้าก็มีจัดนะครับ เผื่อใครสนใจก็เตรียมฟังข่าวสารนะฮะ เพจออดักมาครับนะครับ ไปเรือออดักนะครับน่าจะทางนั้นนะฮะ แต่ถ้าออดักนี่จะพายสี่สิบกิโลไปที่เกาะเกร็ดแล้วก็วนกลับมาที่ตรงนี้แล้วก็ไปต่อคลองอ้อมนนท์แล้ววนกลับมาอีกทีให้ครบสี่สิบกิโลเนี่ยเนี่ย พี่กะปินะฮะมีจักรยานปกติพี่เขาปั่นจักรยานด้วยนะครับนะฮะ หลายคนก็กำลังเตรียมของลงนะครับอ่าพุดดิ้งเดซี่มานั่งให้กำลังใจคอยเชียร์อยู่ข้างบนนะครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศการ ปล่อยตัวนะครับใกล้ปล่อยตัวแล้วนะครับ นะครับ ก็เวลา เนี่ย หกนาฬิกาสามสิบเก้าพอเจ็ดโมงปุ๊บนะครับเห็นคนสวยแล้วสดชื่นนะครับ ปิดปุ๊บนี่ฮะเริ่มปล่อยตัวแล้วนะครับ ระยะทาง สี่สิบ กิโลนะครับ เริ่มสตาร์ทภายนะ ท่าน้ำวัดไซมาใต้นะครับ สายนี้ก็จะปั่นไปที่เกาะเกร็ดนะครับ แล้วก็วนกลับมาที่นี่ แล้วก็ไปต่อที่คลองอ้อมนนท์ก่อนที่จะกลับมาที่นี่ระยะทาง สี่สิบ กิโลนะครับ นะเสร็จประมาณเท่าไหร่ หลังเที่ยงมั้ง <laughs> ผมไม่แน่ใจ เพราะ เก้าโมงนี้เพิ่งกลับมาจุดนี้ทีประมาณเกือบ เก้าโมงครึ่งเพิ่งจะระยะ สิบแปด โลเพิ่งจะกลับมานะครับ ฝรั่งเข้ามาคนแรกๆเลยนะครับนะครับ พายกันไป สี่สิบ กิโลนะครับ นะฮะ จะพายเป็นบอร์ดพายเป็นเรือนะครับ แล้วแต่เอาที่สบายใจเลยครับ ขอให้พายปลอดภัยปลอดภัยทุกคนนะครับ และนี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับนะฮะ นี่ครับ อยู่เป็นกลุ่มนี้อุ่นใจครับนะปลอดภัยดีนะครับ เสบียงอะไรเตรียม กันมาครบนะครับ ถุงซิป นะครับ ไกลๆที่เมื่อกี้หลังสวยๆที่เป็นคฤหาสน์นั่นโรงสีไฟเจอเม้งนะครับ หรือที่รู้จักกันดีของในนามของข้าวหงทองนะครับ โรงพยาบาลพระนั่งเกล้านะครับ นะฮะและด้านนี้ก็คือสะพานพระนั่งเกล้ามีเรือเรือเรือพลังงานแสงอาทิตย์กำลังไปรับไปส่งคนที่ทางด้านสีลมนะครับ สี่สิบกิโลรุ่นแรกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวท่องเที่ยวเดี๋ยวค่อยปล่อยตัวตามมานะครับ เนี่ยพายกัน สู้ๆๆนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าดูกันเพลินๆนะครับ ผมก็ปั่นจักรยานตามแล้วกันทักทายกันนะฮะ เดี๋ยวปั่นจักรยานตามไปส่งพี่ๆผ่านที่ท่าน้ำวัดไซม้าเหนือนะครับ เดี๋ยวดูมันมุมที่วัดไซม้าเหนือบ้างนะครับ นี่ปั่นรอบแม่น้ำเจ้าพระยาตามเรือเลยนะครับจะ ปั่นจักรยานครับนะ นี่ฮะ เจ็ดนาฬิกาสี่นาทีครับมีเวลาเนี่ย เรือลำแรกก็ใกล้ถึงกับสะพานพระนั่งเกล้าแล้วนะครับวันนี้ผมก็มาเชียร์เฉยๆนะครับนะ สวยงามมากครับพายกันหลายลำเลยนะครับเดี๋ยวปีหน้าถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะร่วมแจมด้วยนะครับนะ ให้ให้ดูบรรยากาศยามเช้านะครับ นก <laughs> เย็นๆนี้เขามาปล่อยนกบินอิสระกันนะครับฝูงนกแก้วมาคอต่างๆนะฮะวันนี้คือท่าน้ำวัดไซม้าเหนือนะครับมีลานนะครับ จะเราเรือลงกันที่ท่าน้ำวัดไซม้าใต้นะครับจากนั้นปั่นจักรยานย้อนกลับมาเจอพุดดิ้งเดซี่แซงไปนะครับเดี๋ยวไปทักทาย กันที่ท่าน้ำวัดไซม้าใต้นะครับก่อนจะจากกันนะครับวนกลับมารถที่จอดนี่ปกติลานจะโล่งๆนะครับรถเนี่ยครับนักกีฬาทั้งนั้นเลยนะครับกับผู้จัดจอดกันเต็มลานเลยนะครับ นะป้ายชัดเจนนะครับไอแคนดูนะฮะสี่สิบกิโล